ตั้งแต่ฝ่ายคณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการสถานที่คณะกรรมการฝ่ายพิธีคณะกรรมการสวัสดิการ คณะกรรมการฝ่ายจัดจตุปัจจัยไทยธรรม คณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์
อันนี้เป็นวิดีโอนะครับเนาะวิธีการ
อ้าวฟังนี้นะครับ
ปริญญาของพระอาจารย์เจริญแว่นไหวหรือกิติวันโน เจ้าอาวาสวัดเกษตรสมบูรณ์ตำบลร่มเย็นอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาเมื่อวันที่เก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนาะ อันนี้เป็นวิดีโอครับเยี่ยมน้อยเนาะเยี่ยมหวานน้อยแล้ว
ไต้หวันนี่ท่านก็จะไปประกอบพิธี ในการประกาศ
โอเค
ปริญญา
เรียบร้อยครับผมอ่ะยังบอกมามาให้ครบมาให้ครบ มาบัดเสียงเนี่ยเนาะ
ไต้หวันเนี่ย
อ้าว
ชิงจูชิงจูชิงจู ที่ไต้หวันไทเป ได้จัดพิธียิ่งใหญ่สามปีปีมาแล้ว ได้อาราธนาอธิการบดีกับคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยไปร่วมพิธี ไปประกาศเผยแพร่เกียรติคุณคุณสมบัติ พุทธศาสตร์บัณฑิตหลักสูตรของมหาวิทยาลัย
อันนี้ถ่ายวิดีโอนะครับ ยิ้มเต็มที่นะครับ ยิ้มแม่หักเลยนะครับ น้ำเตยห้ามไรนะครับ
ทางนี้เด้อ
อ่ายิ้มแม่หักเลย
หนึ่งสอง
เอาครับ
หนึ่งสอง
โอเคครับผม พยายามพยายามพยายาม ถ่ายหลายภาพละ
นี่หันใจเขานี่นี่เนาะ
เอาละเอาละกำกำน้องไม่เอาละ
เดี๋ยวว่าจะถ่ายนี่อยู่
พอละมาถ่ายละ ถ่ายนักละ
ไม่ใช่อันนี้ว่าจะถ่ายในมือถือ ไม่ได้ถ่ายสักหกลืม
ไปถ่ายไปไปได้กูเดี๋ยวไปไปได้ถ่ายไป ไปไปถ่ายกูเดี๋ยวไปไปได้ถ่ายฮะเอาถ่ายไม่ถือ